สวัสดีค่ะ พบกับเจรินสามเหลี่ยมออโต้กันอีกแล้วนะคะ แล้ววันนี้เจรินมีรถเข้าใหม่ เจ็ด ที่นั่งมาแนะนำให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ นั่นก็คือรถรุ่น Toyota Fortuner สองจุดแปด Legender สี่ ดับเบิลยู ดี นะคะ รถคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เราจะมาดูออปชั่นของรถตัวนี้กันนะคะ ว่าจะเจ๋งและดีแค่ไหนไปชมกันเลยค่ะ มาในส่วนของโซนด้านหน้านะคะ เป็นกระจังหน้าทรงสปอร์ต สีดำ Piano Black นะคะ ถือว่าตัวนี้นะคะ สวยงามมากนะคะ และภายใต้โลโก้ Toyota Fortuner อันนี้นะคะ มีเรดาร์อยู่ด้านในด้วยนะคะ และมีกล้องตรงนี้อีกด้วยนะคะ ถือว่าความปลอดภัยดีมากนะคะ มีไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี พร้อมไฟ Daytime Running Light ตรงนี้นะคะ และมีไฟตัดหมอกพร้อมเซ็นเซอร์อีก สอง จุดนะคะ ด้านหน้า มีไฟเลี้ยวตรงนี้ด้วยนะคะ สีส้มๆตรงนี้นะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาดูในส่วนของโซนด้านข้างรถกันบ้างนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นล้อแม็กมาจากโรงงานนะคะ ขอบ ยี่สิบ นะคะ แล้วก็นี่แหละค่ะ เป็นลืม จบเลย เริ่มใหม่หมดเลยเหรอ
ไม่เริ่มแต่เดี๋ยวเป็นไฟเลี้ยวกระจกมองข้าง
โอเคโอเค
อืม
และนี่นะคะเป็นกระจกมองข้างนะคะ มีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างตรงนี้ด้วยนะคะ พร้อมกับนี่เลยค่ะ เป็นกล้องด้านใต้ตรงนี้นะคะ และที่เจ๋งไปกว่านั้นก็คือ มีทั้งด้านซ้ายและด้านขวาของตัวรถนะคะ ถือว่าด้านข้างนะคะ ก็ปลอดภัยไม่แพ้ด้านหน้าเหมือนกันค่ะ แล้วมาในส่วนของโซนด้านหลังกันบ้างนะคะ จะเป็นไฟท้ายนะคะแบบ แอล อี ดี พร้อมสปอยเลอร์สีดำนะคะ และไฟเบรกดวงที่สามนะคะ ไฟเบรกดวงที่สามนะคะ จะทำให้เราปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะคะ พร้อมเซ็นเซอร์อีก ห้า จุดด้วยกันนะคะ ถือว่ากล้องโอ้ทุกคนค่ะ แล้วมีกล้องตรงนี้ด้วยค่ะนะคะ ถือว่ามีกล้องรอบคันทั้งคันเลยนะคะ แล้ววิธีการเปิดฝาท้ายนะคะ สามารถเอาเท้าเข้าไป หรือว่าจะใช้รีโมทนะคะ แล้วก็สามารถกดตรงนี้ได้ด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ ก็จะเป็นเจ็ดที่นั่งแบบนี้นะคะ แล้วเบาะนะคะ สามารถพับลงไปได้ด้วยนะคะ แล้ววิธีการปิดนะคะ ใช้รีโมทนะคะ หรือจะกดตรงนี้ก็ได้ค่ะ ใช้รีโมทก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ สามารถปิดได้แบบนี้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะไปดูภายในรถกันเลยค่ะ
อ่ะต่อไป
ต่อไปนะคะ เราจะไปดูภายในรถกันเลยค่ะ เข้ามาในภายในรถนะคะ อยากจะบอกว่าสวยงามมากนะคะ ก็คือเป็นเบาะทูโทนนะคะ ขาวตัดเทานะคะ ถือว่าสวยมากเลยนะคะ และมีพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงรับสายตัดสายได้นะคะ และที่สำคัญนะคะ รถตัวนี้นะคะ ไมล์เพียงแค่ เก้าพัน กิโลเท่านั้นนะคะ ย้ำนะคะ เก้าพัน กิโลเท่านั้นนะคะ และรถตัวนี้นะคะ เป็นระบบแบบ Push Start ค่ะ ก็คือเหยียบเบรกนะคะ อ๋อ ลืมบอกเลยค่ะ ก็คือจริงๆเจลินยังไม่ได้ขับรถนะคะ แต่ว่าจะมาสาธิตให้ดูค่ะ กดปุ่มตรงนี้เลยค่ะ นี่เลยนะคะ แล้วแล้วเจลินนะคะจะมาสอนวิธีการดูกล้องนะคะ ก็คืออย่างแรกนะคะ ตรงนี้จะเป็นจอแบบทัชสกรีนนะคะ รอมันแป๊บนึงนะคะ กดตกลงค่ะ แล้วก็เลือกมาตรงนี้นะคะ ก็เลือกตรงนี้นะคะ แล้วก็เลื่อนมาแบบนี้นะคะ ถ้ามันเป็นหน้านี้นะคะ ให้เลื่อนมาแบบนี้นะคะ แต่ว่าถ้ามันเป็นหน้านี้อยู่แล้วก็ให้กดตรงนี้เลยค่ะ นี่นะคะ มันก็จะดูรถได้นะคะ นี่เลยค่ะ ถ้าสมมติว่าเจลินนะคะ เปิดประตูด้านนี้ใช่ไหมคะ นี่มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แต่พอเจลินปิดมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สามารถดูตรงนี้ได้นะคะ ถ้าจะดูแต่ด้านหน้า อันนี้เป็นด้านหน้านะคะ อันนี้เป็นรอบข้างนะคะ ส่วนตรงนี้น่าจะเป็นด้านหลังนะคะ นี่ก็คือทั้งคันนะคะ แล้วก็เป็นแอร์แบบดิจิตอลนะคะ ตรงนี้ก็คือจะเป็นแบบเพิ่มองศานะคะ แล้วก็ความแรงของแอร์นะคะ แล้วก็อะไรอะ
เลขใหม่
เลขไมล์พูดไปแล้ว
ยัง
อ๋อ
อืมสามสอง
และที่สำคัญนะคะ เลขไมล์ของรถคันนี้นะคะ อยู่ที่ เก้าพัน กิโลเท่านั้นนะคะ ย้ำนะคะ เก้าพัน กิโลเท่านั้นนะคะ นี่เลยค่ะ หลักฐานนี่นะคะ เก้าพันหนึ่งร้อยหกสิบแปด กิโลนะคะ นี่เลยค่ะ ต่อไปเราจะไปดูด้านหลังรถกันเลยค่ะ ส่วนโซนของด้านหลังนะคะ ก็จะมี ยู เอส บี นะคะ สองจุดตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็มีที่เสียบสายชาร์จตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็พื้นที่ headroom ของเจลินนะคะ เจลินรู้สึกว่าเจลินก็นั่งสะดวกสบายนะคะ แล้วก็เท้านะคะก็ไม่ถึงตรงนี้ด้วยเจลินคิดว่าถ้าเด็กนั่งนะคะ ก็ไม่อึดอัดผู้ใหญ่นั่งนะคะ ก็ไม่อึดอัดก็คือนั่งสบายแน่นอนค่ะ เจลินรับประกันค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
yes
มีแอร์มีที่พักแขน
โอ้ เอาใหม่
แอร์ต่อเลย
ต่อไปนะคะก็จะเป็นแอร์นะคะ แอร์ด้านหลังถือว่ามีสี่จุดเลยนะคะ มีตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ด้านหลังอีกสองจุดตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ แล้วก็เป็นที่พับแขนตรงนี้เลยนะคะ นั่งพับแขนได้สะดวกสบายเลยนะคะ เนี่ยตรงนี้
เดี๋ยว
ฮะ
ที่พักแขนมันดึงที่วางแก้วออกมาได้ด้วย ปลดลงไป
เอาใหม่
เอาใหม่ที่พักแขนกลับเข้าไป
ต่อไปนะคะก็จะมีที่พักแขนนะคะ อย่างนี้เลยค่ะ ดึงออกมานะคะ แล้วในที่พักแขนก็มีที่วางแก้วด้วยนะคะ แบบนี้ค่ะ นี่เลยค่ะ ก็คือมีที่วางแก้วให้สองแก้วนะคะ นี่ค่ะ ไป อย่างนี้เลยค่ะ แต่ถ้าสมมุตินะคะว่าใครสนใจรถคันนี้อยากเจอรถคันนี้ตัวจริงนะคะ สามารถมาที่สามเหลี่ยมออโต้จังหวัดขอนแก่นสอบถามเพิ่มเติม Facebook สามเหลี่ยมออโต้เว้นวรรคขอนแก่นนะคะ หรือถ้าใครนะคะอยู่ต่างจังหวัดไม่สามารถมาได้หรือว่ากลัวโควิดอยู่นะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็มีโรคระบาดอยู่นะคะ ก็ไม่ต้องเป็นกังวลนะคะ เพราะสามารถซื้อรถได้เหมือนกันค่ะ เพราะว่าเจลินนะคะมีพี่เจ้าหน้าที่ให้ไปขับเซ็นสัญญาถึงบ้าน และเมื่อเซ็นสัญญาเสร็จแล้วนะคะ รถนะคะก็จะขึ้นสไลด์ขับไปถึงบ้านแน่นอนค่ะ เพราะว่าสามเหลี่ยมออโต้นะคะ ลืม รถสวยไกลแค่ เอาใหม่ เอาใหม่
เพราะว่าสามเหลี่ยมออโต้
โอเค เพราะว่าสามเหลี่ยมออโต้นะคะ รถสวยถูกใจไกลแค่ไหนก็คุ้มนะคะ อย่าลืมนะคะ เลือกคุณภาพ เลือกความคุ้มค่า เลือกสามเหลี่ยมออโต้ คลิปนี้เจลินไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ